สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับบัมโรงเกมเมอร์นะกับ Line Let Get Rich เกมเศรษฐีนะช่วงนี้มีอีเวนต์ตัวละครพิเศษ A บวก นั่นเอง หรือว่ามีมาหลายวันแล้วเนี่ย ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เข้ามาเอาอะไรเลย <laughs> ช่วงนี้ไป วิ่งวิ่งวิ่งกับคุกกี้รันอย่างเดียวเลยสองมาม่าซะงั้น คือตอบแทนกันอย่างนี้ โอเค วันนี้วันที่สามสิบนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันไหมเนี่ย ดูกิจกรรมกันดีกว่า ทำอะไร ทำอะไรเอ่ย การ์ดตัวละครพิเศษสุดแข็งแกร่งเหรอ เทพียูรา เชฟริชาร์ดวู อ๋อ ปลดล็อกอัลบั้มนะครับ นี่มีการ์ดใหม่งั้นหรือ ตัวละครใหม่พิเศษนะครับ ลองเข้าไปดูกัน การ์ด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  แหมอะไรตรงนี้ ไหนเอ่ย ปั๊บแพบแพบแพบ Y Y Y A บวก A บวก ฮะ มีไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง เทพิยูรานะครับ โห แต่เราต้องได้ โอ้โห นินจาจัสติน มีแรปเปอร์ซันติโน่ด้วย คือ คือขั้นแรกคือต้องได้พวกนี้ก่อนนะครับ คือการ์ดซันต้าวิทนี่ การ์ดทางด้านขวามือนี่แหละครับเนาะ คือต้องได้ก่อนแล้วก็ได้ การ์ดคลาส A ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เมื่อได้ครบแล้วเนี่ย ก็จะ นี่มาสุ่มการ์ด ยูล่า อ๋อ น่าจะมีหลายท่าน ได้ไปครอบครองกันไปแล้วนะครับเนี่ย มีอะไรอีก ของขวัญของขวัญนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นอีเวนต์ เอ่อ การ์ดชุดนะครับ รับปีใหม่นั่นเอง อ๋อ แล้วก็ถ้าได้การ์ดคลาส A พิเศษ อย่างที่เปิดไปดูเมื่อกี้นะครับ เราก็จะได้ เพชรหนึ่งร้อยด้วย ในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็ อืม ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเวลาทองเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ แจ็คพอตทอง อ๋อ เขาเล่นเราจะได้ด้วย งั้นเราลองมาเล่นกันดีกว่า ลองดูว่า
สวัสดีค่ะ
จะมีรางวัลอะไรติดไม้ติดมือกับเขาไปบ้างหรือเปล่า แหม ลองเล่น ลองเข้าไปดูสักตาครับพี่น้องครับ โอ้ ว้าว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  ช่วงนี้ก็ ย่างเข้าปีใหม่แล้วนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็ เดินทงเดินทางอะไรก็
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
ระวัง เรื่องรถเรื่องรางด้วยนะครับ ไม่ต้องมาขับเร็วตามเขานะฮะ
ดับเบิลหก
ไม่ได้ไปไหนกันนั่งเล่นเกมเศรษฐีกันไป
ตาฉันแล้ว สี่
โอเค ลองมาดูว่าท้ายเกมเราจะได้อะไร แต่คงต้องเล่นสักพักก่อนนะครับ
สิบสอง เสี่ยงดวง
แล้วก็ อืม
ห้า
จัดไปพี่น้อง
ตาฉันแล้ว
จะเอาสี่
สิบ
ไม่ได้
เสี่ยงดวง
พุ่งชนเลย
เลือกดาวที่จะโจมตีเลย
ลูกพี่ อืม เท่เชียว
แปด ตาฉันแล้ว สิบ
ช่วงนี้เกมเศรษฐีก็เริ่มเริ่มปล่อยการ์ด แต่ว่า ยังไม่มีการ์ดคลาส S บวกมานะ น่าจะประมาณต้นต้นปีหน้าเราน่าจะได้เห็นนะครับ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย มีการขโมยตังกันด้วยอะ น้ำหอมขโมยตังนั่นเอง นี่นะครับ ความสามารถเมื่อกี้คือผมเสียตังไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าเขาลงมา นั่นไง เอาไปอีกแล้วอะ
ดาวถูกยึดไปแล้ว ตั้งคอนี่ แปด
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว
น้ำหอมก็จะเจ๋งตรงนี้ครับ
สิบสอง
อันนี้ของเขาตรงนั้นเป็นการธรรมดาหมดเลย
ตาฉันแล้ว
ของผมอะ
สาม
ที่ผมพกประจำก็จะเป็นเนี่ยนะครับ เป็น เป็นเล็บ เป็น black card นะครับ ซึ่งเป็นทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วเนี่ย นี่ก็มี black card มีเล็บ
เก้า
ใช้การ์ดแน่นอน
เย้
ซื้อต่อด้วย ให้ประมาณ หกเอ็ม
ตาฉันแล้ว ตั้งคอนี่ ห
มันเริ่มมีค่าใช้จ่ายน้อยแล้วครับ เอ้ย มันเริ่มมีเงินน้อยแล้วครับ
หก ตาฉันแล้ว สร้างโคโลนี
ต้องการแปด อืม มันได้สิบ ไม่เป็นไร เอาต้องเอาสิบเอ็ดให้ได้ เพื่ออะไรอ่ะ <laughs> อืม
แปด ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ด ไม่ใช่คู่คี่นั้นได้สิบสอง
สิบสอง ใช้การป้องกันไหมตาฉันแล้ว
ไม่ใช้ หกต้องการหก หก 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 โอเค
หก ตาฉันแล้ว ห้า
นี่เดินไปก่อน เดี๋ยวไปยิงมันนู้นครับ ให้ไปลงเนปจูน แล้วก็ไลโอ ก็จะจบเกม
เจ็ด ตาฉันแล้ว
เจ็ดนะครับ อืม
ห้า
ห้า อยากลงเนปจูนจัง
หก ตาฉันแล้ว แปด
อืม
ใช้การป้องกันไหมใช้การป้องกัน
ใช้สิจ๊ะ
ห้า เย้ ตาฉันแล้ว
ซื้อต่อได้ไหมเนี่ย เจ็ด
สิบเอ็ด เสี่ยงดวง
วายการบริจาค อืม
ห้า ตาฉันแล้ว
ใช้คู่คี่ไปหมดแล้วนะครับ
เจ็ด
ก็ต้องดึงดื้อกันไป
สร้างโคโลนี
ยังดีนะ เนป เนปจูนต้องใช้เท่าไหร่ เนปจูนต้องใช้แปดนะครับ
สิบ
ลองมาดูกัน
เสี่ยงดวง
ว่าแปดผมจะได้ไหม ไปเข้าไป การตัวพิเศษ A บวกได้เพชรร้อยนะครับ สามสิบ ธันวาคม สี่โมงเย็น สามสิบ สามสิบก็วันนี้ดิ
เก้า เสี่ยงดวง หก
อืมไม่ยอมออกมา
ตาฉันแล้ว สิบ
ไม่ออกมาก็ไม่เป็นไรนะ
สิบ ตาฉันแล้ว เก้า
เราก็ไปเรื่อยๆของเราครับ
สร้างโคโลนี
เขาไม่ยอมออกมา เรื่องของเขาเลย
สิบสอง เสี่ยงดวง
<laughs> พี่ยอมแพ้เถอะ <laughs> ไปขนาดนั้นละ ต้องการเจ็ดเพื่อไปเนปจูนนะครับ
เจ็ด
มาลองดูกัน
ตาฉันแล้ว
อ้าวเขาดันได้เจ็ดซะงั้น เจ็ดพี่เอ้ยเก้า โถโถ
สร้างโคโลนี เจ็ด
ไม่ยอมออกมาเหมือนเดิม
ตาฉันแล้ว เจ็ด
ทีนี้ได้เจ็ดซะงั้น
เสี่ยงดวงเลือกดาวที่จะโจมตีเลย
สี่สี่สี่
เก้า สร้างฉันแล้ว
ผมต้องการสี่
สี่
ดาวพลูโต ใช่ไหมดาวพุธไม่ใช่พลูโตดิ
ตาฉันแล้วที่ต้องการเลย
มาลงนี่ดีกว่า ว่าเรามีโอกาสสร้างได้เยอะกว่าเยอะมากเลย
ห้า
อืม มุมไหนก็ไปพี่เอ้ย
ตาฉันแล้ว
เอ้า ไปตรงนั้นก็ตามใจ ผมต้องการสิบครับ จบเกม ไม่เพื่อนๆสามารถเอ่อไปดู เทคนิคการทอยได้นะครับเปล่าเทคนิคการทอยลูกเต๋าให้แม่นนะครับ ได้ที่คลิป คลิปเบอร์อะไรคลิปเบอร์สองเหรอ ออกก่อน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  ปฏิเสธก่อนปฏิเสธก่อนไปดูของรางวัลก่อน ว่าเราได้อะไรบ้าง จากการเล่นเมื่อกี้ สามสิบเพชร ทองพันบาทเงิน ออกปกติเนี่ยนะ โอ้ แย่เลยแย่เลย โอเคนะครับ ก็ลองสะสมการ์ดกันไปนะครับกับ การ์ดพิเศษนะครับ ช่วงสิ้นปีนะครับ เพื่อ จะได้อะไรเทพิยูรานะครับ ยังไงก็ ฝากสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่รับชมและฟัง เบิ้มเกมเมอร์ ใน YouTube Channel นะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับกับ Channel นี้ยังไงวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ